มื้อนี้เอมี่ก็ได้มาในเมืองอีกแล้วเด้อจ้ะ มาเฮ็ดธุระให้สามีเนาะ แล้วบัดนี้ก็เลยมาแวะร้านขายผักเด้อจ้ะ เป็นร้านขายผักทั่วไป มีฮอดว่านหางจระเข้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกัน ผลไม้ก็มี เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามเลยเด้อจ้ะ มีหลายอย่างหลายแนว ผักเมืองนอกผักบ้านเฮาก็มี หลายอย่าง อันนี้ก็ราสเบอร์รี่ ราคาก็บ่แพงเด้อจ้ะ องุ่น ลูกพลับ ลูกพลัม แอปเปิ้ล มีฮอดแก้วมังกรเด้อจ้ะ แต่ว่าเขาบ่ได้ติดราคาไว้บ่รู้ว่าอันละจักบาทเนาะจ้ะ แล้วก็ลูกพลับ อันนี้ ลูกทับทิมหน่วยละหนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ก็ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามบาทบ้านเฮาเนาะจ้ะ ต่อหน่วย มีฮอดบักถั่วดินถั่วลิสงเนาะจ้ะ หลายอย่างหลายแนว หอมแดงบ้านเฮาก็มี บักพริก ทั้งพริกแดงพริกเขียว โอ้ มีฮอดบักม่วง บักม่วงกะหล่อนบ้านเฮาก็มี โอ้ พระเจ้าโจทย์ น่ายอดมาก มีฮอดเผือกด้วยจ้ะ ใครชอบกินเผือกก็ซื้อได้นะจ๊ะ มะระขี้นก บะเขือเทศ บะเขือยาว บะเขือม่วงก็มี ถั่วฝักยาวก็มี นี่แหละแนวฉันได้ บักเขือเด้อจ้ะ บักเขือเปราะกับ เอ่อ มะระขี้นก บ่ได้ซื้อหลายเนาะจ้ะ เพราะว่าเงินในกระเป๋าเรามีน้อย เอาตามกำลังเจ้าของนะจ้ะ อยากกินซุปบักเขือพอดี ก็เลยได้จัดบักเขือกับมะระขี้นกมาเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า